เลี้ยงสัตว์ตาม 12 ราศี เลี้ยงแล้วดี ช่วยเสริมดวง นอกจากสัตว์เลี้ยงจะคอยเป็นเพื่อนข้างกายเวลารู้สึกเหงา หรือซึมเศร้า ก็ยังสามารถเสริมดวงให้กับคนเลี้ยงได้อีกด้วย มาเลี้ยงสัตว์เสริมดวงทั้ง 12 ราศีกัน ว่าแต่ละราศีเหมาะกับสัตว์เลี้ยงแบบไหน หากเลือกได้เหมาะสม จะช่วยให้ชีวิตรุ่งโรจน์ มีเงินทองและโชคลาภไหลมาเทมา การงานเจริญก้าวหน้าได้ด้วย เหมือนเป็นสัตว์มงคลช่วยเสริมดวงให้ชีวิต สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวงคือแมว ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนที่เกิดราศีมังกร ตามดวงแล้ว มักเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบร้อย คิดรอบคอบ และค่อนข้างเจ้าระเบียบ สัตว์มงคลที่เหมาะจึงเป็นแมว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แมวไทย อย่างแมวสีสวาท เพราะเป็นสัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมพลัง นำโชคลาภมาให้ถึงที่ และยังคอยเสริมดวงชะตา เพราะมีความเชื่อทางโบราณบอกเอาไว้ว่า แมวจะนำพาโชคลาภและความเจริญก้าวหน้า สิ่งดีๆ มาให้กับเจ้าของ สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ราศีกุม ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวง คือนกและหนู ชาวราศีกุมเป็นคนที่ชอบอิสระ สามารถไปไหนมาไหนคนเดียวได้ อยากจะไปที่ไหนก็ไปตามหัวใจตัวเอง อีกทั้งเป็นคนที่มักเบื่อง่าย จดจ่อกับการทำอะไรไม่ได้นานๆ ดังนั้นการที่จะเลี้ยงสัตว์สักตัว คงเป็นภาระไม่ใช่น้อยๆ หากเป็นไปได้ ควรเลี่ยง ไม่ควรจะเลี้ยงสัตว์ใดๆ แต่หากชาวราศีกุมนั้น เป็นคนที่รักสัตว์จริงๆ มั่นใจว่าสามารถแบ่งเวลาได้แน่นอน สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวงให้แก่ชาวราศีกุม คือนก เพราะนกเป็นตัวแทนของความอิสระ ยิ่งเลี้ยงชีวิตยิ่งดี ไม่เช่นนั้นแล้ว ก็อาจจะเลี้ยงหนูตะเภาหรือหนูแกดบี้ก็ได้ เพราะไม่ยุ่งยากวุ่นวาย น่ารัก เลี้ยงง่าย และที่สำคัญ คือหนูทั้งสองชนิด จะช่วยเสริมดวงให้ชาวราศีกุม เข้าใจความรักมากขึ้น ทำให้พบคู่ที่เหมาะสมกัน ช่วยเสริมดวงการงานให้ดีขึ้นอีกด้วย สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ชาวราศีมีน ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน สัตว์เลี้ยงเสริมดวงของชาวราศีมีน คือปลา ชาวราศีมีน มีลักษณะนิสัยโดยทั่วไป เป็นคนที่รักสวยรักงาม ดังนั้น สัตว์มงคลที่เหมาะสมและจะช่วยเสริมดวง คือปลา อาจจะเป็นปลาเงินปลาทอง รวมไปถึงปลาประเภทสวยงามต่างๆ อย่างเช่นปลากัด ปลาหมอสี หรือปลาเทวดา ปลาเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงชะตา นำพาโชคลาภ และความเจริญก้าวหน้ามาสู่ผู้เลี้ยง แต่ถ้าจะเลี้ยงปลาต้องดูแลความสะอาดของน้ำและตู้ให้ดี ไม่เช่นนั้น จะส่งผลเสียต่อชะตาชีวิตได้ อนามัยของคนเลี้ยง ทำให้ดวงของชาวราศีมีนมัวหมองแทนได้ นอกจากนี้ สัตว์มงคลอีกชนิดที่เหมาะกับชาวราศีมีน คือกระต่าย เพราะจะช่วยเสริมความน่าเอ็นดู ทำให้ผู้เลี้ยงมีความอ่อนโยนมากขึ้น ด้วยความที่ชาวราศีมีนนั้น ชอบเก็บตัวไม่ให้ใครมายุ่งกับชีวิต ทำให้เป็นคนดูแข็งกระด้าง การเลี้ยงกระต่าย จะช่วยคลายนิสัยให้อ่อนโยนขึ้น อีกทั้งยังช่วยดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาหาอีกด้วย สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ชาวราศีเมษ ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวงชาวราศีเมษ คือสุนัข ราศีเมษ ลักษณะนิสัยโดยทั่วไป ตามดวงแล้ว เป็นคนมีความมุ่งมั่น กระตือรือร้น ชาวราศีนี้เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ จะช่วยเสริมดวงการงาน ให้เกิดความเจริญก้าวหน้า และช่วยทำให้ผู้เลี้ยงมีความสุข โดยอย่างยิ่ง ถ้าเลี้ยงสุนัขพันธุ์ที่ตัวโตๆ ที่มีความเป็นมิตร อย่างเช่นสุนัขพันธุ์โกลเด้น ไซบีเรียนฮัสกี้ จะยิ่งดี จะยิ่งช่วยเสริมดวงในเรื่องของการงาน และยังช่วยเสริมดวงด้านสุขภาพร่างกาย ทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นอีกด้วย สัตว์เลี้ยงเสริมดวงชาวราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวง คือปลาและเต่า ชาวราศีพฤษภ ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปแล้ว เป็นคนสุขุมเรียบร้อย เหมาะที่จะเลี้ยงสัตว์มงคล อย่างปลาสวยงามต่างๆ อาทิเช่นปลาเงินปลาทอง และปลาหางนกยูง หรือปลาพันธุ์อื่นๆ ที่ต้องเป็นประเภทปลาสวยงามเท่านั้น รวมถึงปลาทองรันชู และปลาคาร์ฟด้วย เพราะจะช่วยนำพาโชคลาภ ความเจริญก้าวหน้าเข้ามาสู่ผู้เลี้ยง ช่วยเสริมดวงทำให้การงานที่ทำอยู่ราบรื่นไปด้วยดี ทั้งนี้ต้องดูแลให้ดี หากปล่อยปละละเลย จะส่งผลเสียกับคนเลี้ยงด้วย สัตว์เลี้ยงเสริมดวงชาวราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวงคือนกแก้ว ชาวราศีเมถุนเป็นคนที่ขยัน มีความกระตือรือร้น อยู่นิ่งไม่ค่อยได้ ชอบทำโน่นทำนี่ไปเรื่อย ดังนั้น สัตว์มงคลที่จะช่วยเสริมดวงให้กับชาวราศีเมถุน คือสัตว์ปีก หรือนกสวยงามต่างๆ เช่นนกแก้ว นกขุนทอง นกเลิฟเบิร์ด ถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะเลี้ยงนกจริงๆ ก็สามารถนำภาพนกมาประดับตกแต่งบ้านแทนก็ได้ สามารถช่วยเสริมดวงในการงานให้มีความเจริญก้าวหน้าได้เช่นเดียวกัน สัตว์เลี้ยงเสริมดวงชาวราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม สัตว์เลี้ยงจะช่วยเสริมดวง คือปลาที่มีความสง่างาม ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของชาวราศีกรกฎ มักเป็นคนรักสวยรักงาม และมีความทะเยอทะยาน เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์มงคลที่มีพลังในการเสริมดวงชะตา อย่างการเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีความแข็งแรง เช่นปลามังกร ปลาคาร์ฟ และควรเน้นปลาที่มีความสง่างาม ไม่ใช่สวยงาม เพราะจะช่วยเสริมดวงชะตาในทุกๆด้าน ทั้งการงาน การเงิน สุขภาพ และโชคลาภ สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ชาวราศีสิงห์ ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวง คือสุนัข คนที่เกิดราศีสิงห์ เป็นคนที่มีความมั่นใจ และเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่รักพวกพ้อง และมักจะคิดว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง อยากให้ใครต่อใครเข้าหาอยู่เสมอ สัตว์มงคลที่เหมาะกับชาวราศีสิงห์ ควรมีลักษณะดูน่าเกรงขาม อย่างสุนัขพันธุ์ใหญ่จะเป็นพันธุ์ที่ดูขี้เล่น แต่ไม่ดุร้าย อย่างเช่นลาบราดอร์ โกลเด้นรีทรีเวอร์ ไซบีเรียนฮัสกี้ หรือจะเป็นสุนัขพันธุ์ที่สง่างามและดุหน่อยก็ดี ถ้าหากมีเวลาพาไปฝึกฝน หรือมีเวลาเลี้ยงดู สุนัขพันธุ์ต่างๆ ล้วนจะช่วยส่งเสริมพลังอำนาจของผู้ที่เลี้ยง ทำให้อุปสรรคและปัญหาต่างๆหมดสิ้นไป สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ชาวราศีกัน ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวง คือหนู และเม่นแคระ ชาวราศีกัน มีลักษณะนิสัยโดยทั่วไป คือเป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบ มีความคล่องแคล่วว่องไว และพิถีพิถันในทุกเรื่อง แต่จะเป็นคนอาภัพรักมาก ดังนั้นสัตว์เลี้ยง หรือสัตว์มงคลที่จะช่วยเสริมดวงความรักให้กับชาวราศีกันได้ นั่นคือหนูแฮมสเตอร์ และเม่นแคระ เพราะว่าจะช่วยเสริมดวงในด้านโชคลาภ และเสริมดวงด้านความรัก อีกทั้งยังช่วยเสริมเสน่ห์ และช่วยมอบความสุขให้กับคนเลี้ยงด้วย สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ราศีตุล วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน สัตว์เลี้ยงที่ช่วยเสริมดวงคือปลา ชาวราศีตุลเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ อยู่ไม่ติดที่ ชีวิตมักวุ่นวายอยู่นอกบ้าน จึงเป็นเหตุที่ไม่ควรจะเลี้ยงสัตว์ ชาวราศีตุลควรเสริมดวงด้วยวิธีอื่น เช่น การปลูกไม้มงคล เสริมดวงชะตาชีวิต แต่ถ้าหากต้องการหาสัตว์มาเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อนสักตัว ขอแนะนำให้เลี้ยงสัตว์มงคลเป็นปลาสวยงามขนาดเล็ก เช่นปลาหางนกยูง เพราะเลี้ยงง่าย ดูแลง่าย และแนะนำให้เลี้ยงปลาในบ่อ ไม่ใช่เลี้ยงในตู้ปลา จะช่วยเสริมดวงการงานให้ราบรื่น ไม่มีอุปสรรคมาขวางกั้น แถมปลาหางนกยูงยังช่วยขจัดลูกน้ำและยุงลายได้อีกด้วย สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม สำหรับชาวราศีพิจิก สัตว์เลี้ยงที่ช่วยเสริมดวง คือแมวและงู สำหรับชาวราศีพิจิก ต้องแมวเปอร์เซียเท่านั้น เพราะว่าลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของชาวราศีพิจิก เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูลึกลับน่าดึงดูด มีน้ำใจกับเพื่อนฝูง แต่มักจะใจร้อนไปบ้าง มีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆ ถ้าหากได้รักใครก็จะรักหมดหัวใจ แต่ถ้าได้เกลียดใครแล้วก็ไม่อยากจะมองหน้า ไม่อยากจะเฉียดเข้าใกล้เลยด้วย สัตว์เลี้ยงที่ช่วยเสริมดวงกับชาวราศีพิจิก จะเป็นสัตว์ที่มีขนปุกปุย น่ารัก น่ากอด หากเป็นแมวก็ควรเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซีย สัตว์เลี้ยงเสริมดวง ชาวราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม สัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเสริมดวง คือสุนัข ราศีธนูมีลักษณะนิสัยโดยทั่วไป คือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น รู้จักมองการไกล มีปัญญาเฉลียวฉลาด จึงเหมาะที่จะเลี้ยงสุนัขพันธุ์เล็ก ถึงกลาง ที่มีความน่ารักน่าเอ็นดู เช่นพุดเดิ้ล ไม่ควรเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหรือพันธุ์ดุร้าย การเลี้ยงสัตว์มงคลตามพื้นดวง จะช่วยเสริมดวงชะตา เสริมฐานะทางการเงินให้ดียิ่งขึ้น นำพาโชคลาภและความสุขมาสู่ตัวผู้เลี้ยง สำหรับใครที่อยากเลี้ยงสัตว์เสริมดวง เพื่อเป็นเพื่อนแก้เหงา ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่ในบ้าน และไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ถ้ามีสัตว์เลี้ยงของตัวเองอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในรายชื่อสัตว์เลี้ยงเสริมดวง ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เท่านี้ สัตว์ธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นสัตว์มงคล ที่จะช่วยเติมเต็มความสุขของทุกคนในบ้านแล้วครับ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง